ตอนนี้
อืมอืม
ไม่รู้ว่าทำอะไรครับตอนนี้
กำลังเป็นดอกนะคะ
ทำอะไรครับ
ต้นไม้ค่ะหลังจากที่สั่งมาแล้วค่ะ นั่นเห็นไหม มีแต่ ใบก้ามปู
อืม
กับ ใบก้ามปูผสม ขุยมะพร้าว
อืม เขาต้องการให้รากเดินนะครับ ตัวนี้ กดด้านข้างครับ ได้แล้วแค่นั้นครับ มันจะเป็น มันจะเป็นของมันเองหรอก อากาศเย็นมากครับ
ใช่ จะเป็นแสงจันทรา
ยกขึ้นมาหน่อยครับแสงยันทรา
ตัวนี้แสงจันทรา
โอ้ น้ำ น้ำตกเยอะครับช่วงนี้ อืม
ก็เป็นดินปลูกนะคะ
ก็ยกไปใส่กระถางนู้นก็ได้นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นมุมอับนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้แกปลูกเองนะครับ ผมไม่ได้ปลูกครับ เพราะว่าผมไปรับลูกชายเหนื่อยนะครับ
ตัวนี้ จะมีสองสีนะคะ
ตัวนี้
จะมีสองแบบเนี่ยอันเดียวกันตัวนี้ใบกลม อันนี้
ไม่เลียว
ใบเรียวค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ
มุมมืดเหลือเกินนะครับตัวนี้
มามุมนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรครับ เปิดแล้ว
ที่เอาสีแบบนี้มาใส่ตรงที่มันมีสีเข้มเพราะว่าอยากจะให้มันมีการผสมพันธุ์แล้วก็กลายพันธุ์นะคะ
ขอบคุณคนที่เอาน้ำใส่ให้นะครับ ถ้าไม่มีเรียบร้อย เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ